ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
ในกาลก่อนในยุคที่มนุษย์ยังคงเขาเทพทัพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีนครแห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงนครนั้นชื่อว่านครศรีกันทราปกครองโดยพระเจ้าศรีกันซากษัตริย์ผู้ปรีชาสามารถและเป็นที่รักของประชาชน ในปีที่พระองค์ทรงมีพระโอรสบรรดาพราหมณ์และโหราจารย์ทำนายว่า เจ้าชายกันทราชมหาโอรสแห่งนครศรีกันทราจะเติบโตเป็นนักรบผู้กล้าหาญและเที่ยงธรรม แต่โชคชะตาของพระองค์จะเกี่ยวพันกับสิ่งลี้ลับและอาจนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงของแผ่นดินและสายน้ำ พระเจ้าศรีกันซ่าทรงหวั่นพระทัยแต่ด้วยความรักที่มีต่อพระโอรสจึงมิได้ป้องกันหรือขัดขวางเส้นทางชีวิตของพระองค์ หลายปีผ่านไปเจ้าชายกันทราชเติบโตเป็นชายหนุ่มผู้กล้าหาญและมีเมตตาวันหนึ่ง ขณะออกล่าสัตว์ ในป่าริมฝั่งโขงพระองค์ได้พบหญิงสาวงดงามผู้หนึ่ง นั่งเล่นอยู่บนโขดหิน นางมีผิวขาวเนียนผมดำขลับและในตาประกายดั่งสายน้ำ หญิงสาวผู้นั้นคือนางแก้วมณีรัตนาธิดาของพญานาคศรีสุโธนาคราชนางขึ้นมาเที่ยวชมโลกมนุษย์โดยแปลงกายเป็นมนุษย์ทั้งสองสบตากันและในเสี้ยววินาทีนั้น ก็รู้สึกถึงสายสัมพันธ์ลึกซึ้ง แม้รู้ดีว่าโลกของตนแตกต่างกันแต่นางแก้วมณีรัตนาและเจ้าชายกันทราชก็มิอาจหักห้ามใจได้ทั้งสองนัดพบกันอย่างลับๆริมฝั่งโขงทุกคืนบทเพลงแห่งความรักดังแว่วกลางสายลม และสายน้ำโขงก็ไหลราวกับเป็นพยานแห่งรักแท้ ไม่นานข่าวลือก็แพร่สะพัดไปถึงพญานาคศรีสุโธนาคราช พระองค์พิโรธเป็นอย่างยิ่ง เพราะตามกฎของนครบาดาลพญานาคกับมนุษย์ไม่อาจครองรักกันได้หากผิดคำบัญชาอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติต่อสองโลก ด้วยความหวังดีพระองค์ส่งบริวารขึ้นมาเตือนธิดาให้เลิกรากับเจ้าชายกันทราช แต่นางแก้วมณีรัตนาไม่อาจทำได้ นางเชื่อมั่นในความรักและสัญญาว่าจะหาหนทางอยู่ร่วมกัน เมื่อพญานาคเห็นว่าธิดาของพระองค์ดื้อรั้นจึงตั้งเงื่อนไขว่า หากเจ้าชายสามารถสร้างสะพานจากฝั่งโขงไปสู่นครบาดาลภายในหนึ่งคืนข้าจะยอมให้เจ้าทั้งสองได้ครองรักกัน แม้เป็นภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้แต่เจ้าชายกันทราชก็ไม่หวั่นเกรงพระองค์อธิษฐานขอพรจากฟ้าดึงพลังแห่งจิตใจและแรงกายใช้ก้อนหินมหึมาสร้างสะพานด้วยมือเปล่า เมื่อพญานาคเห็นเช่นนั้นพระองค์จึงส่งบริวารขึ้นมาขัดขวางพายุโหมกระหน่ำกระแสน้ำเชี่ยวกรากหินก้อนแล้ว ก้อนเล่าถล่มลงมาเจ้าชายกันทราชแม้จะอ่อนล้าแต่ก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อรุ่งสางมาเยือนสะพานนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ไปเพียงก้อนหินเดียวพญานาคศรีสุโธนาคราชหัวเราะและประกาศว่า เจ้าพ่ายแพ้แล้ว เจ้าจะไม่มีวันได้พบธิดาของข้าอีก เจ้าชายกันทราชทรุดลงกับพื้นน้ำตาของพระองค์หยดลงบนกลายเป็นลายเปลือยลายคล้ายเกล็ดพญานาคที่ยังคงปรากฏ ให้เห็นจนทุกวันนี้ตามโขดหินริมฝั่งโขง นางแก้วมณีรัตนาร่ำไห้จนหัวใจแตกสลายร่างของนางค่อยๆจมหายลงไปในสายน้ำกลายเป็นกระแสธารศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาผู้คน พญานาคศรีสุโธนาคราชแม้จะปกครองนครบาดาลต่อไปได้แต่หัวใจของพระองค์ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและสำนึกผิด นับแต่นั้นมาทุกๆคืนวันออกพรรษาผู้คนริมฝั่งคงจะเห็นดวงไฟลึกลับพุ่งขึ้นจากแม่น้ำเชื่อกันว่าเป็นบั้งไฟพญานาคซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งรักแท้ของเจ้าชายกันทราชและนางแก้วมณีรัตนาที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ แม้กาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดแต่ตำนานแห่งรักของมนุษย์กับพญานาคยังคงถูกเล่าขานสะท้อนถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม้แต่กฎเกณฑ์แห่งสวรรค์และบาดาลก็ไม่อาจขวางกั้นได้ ตำนานนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงไม่มีพรมแดนแต่มิใช่ทุกความรักจะได้รับการยอมรับบางครั้งเราต้องเลือกที่จะเสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าและบางสิ่งแม้จะมิอาจครอบครองแต่ก็ยังดำรงอยู่ในหัวใจตลอดกาล แม้ร่างของเจ้าชายกันทราชจะดับสูญแต่ดวงจิตของพระองค์ยังคงวงเวียนอยู่ริมฝั่งโขงไม่ยอมละทิ้งความรักและคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับนางแก้วมณีรัตนาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำเริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกประหลาดบ้างได้ยินเสียงบทเพลงโศกเศร้าดังแว่วมาในยามค่ำคืนบ้างเห็นเงาของชายหนุ่มในชุดนักรบยืนทอดสายตามองไปยังผืนน้ำนอกจากนี้ในคืนเดือนเพ็ญน้ำในแม่น้ำโขงมักจะไหลแรงผิดปกติราวกับพยายามพัดพาอะไรบางอย่างกลับคืนสู่ใต้บาดาล พญานาคศรีสุโธนาคราชเองก็สัมผัสได้ถึงวิญญาณที่ไม่สงบของเจ้าชายพระองค์จึงเสด็จขึ้นมาบนผิวน้ำและกล่าวว่า เจ้าชายเอ๋ยถึงแม้ข้าจะขัดขวางเจ้าในอดีตแต่ข้ามิอาจปฏิเสธความรักอันบริสุทธิ์ของเจ้าได้อีกแล้ว หากเจ้าปรารถนาจะพบกับธิดาของข้าข้าจะมอบโอกาสให้เจ้า แต่ต้องแลกกับการละทิ้งความเป็นมนุษย์ของเจ้าโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ฟังเช่นนั้นวิญญาณของเจ้าชายกันทราชมิได้ลังเลพระองค์ตอบทันทีว่า ข้ายอมละทิ้งทุกสิ่งขอเพียงได้อยู่กับนางตราบนิรันดร์ พญานาคศรีสุโธนาคราชจึงร่ายเวทมนต์แห่งนครบาดาลเปลวแสงสีทองลุกโชนรอบวิญญาณของเจ้าชายร่างของพระองค์ค่อยๆแปรเปลี่ยนเกล็ดสีเขียวมรกตปกคลุมทั่วกายดวงตาส่องประกายราวอัญมณี และเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นเจ้าชายกันทราชได้กลายเป็นพญานาคผู้ทรงฤทธิ์ ทันทีที่แปลงร่างเสร็จพระองค์ดำดิ่งสู่แม่น้ำโขงมุ่งหน้าสู่เมืองบาดาลที่นั่นพระองค์ได้พบกับนางแก้วมณีรัตนาอีกครั้งทั้งสองโผเข้ากอดกันน้ำตาแห่งความสุขหลั่งไหลเป็นสายน้ำบริสุทธิ์ พญานาคศรีสุโธนาคราชเมื่อเห็นว่าธิดาของพระองค์เป็นสุขก็ทรงอ่อนใจจึงยอมรับเจ้าชายกันทราช ให้เป็นโอรสเขยแห่งนครบาดาลและแต่งตั้งให้เป็น พญานาคกันทราชผู้มีหน้าที่ปกป้องลุ่มน้ำโขง ตั้งแต่นั้นมาพญานาคกันทราชและนางแก้วมณีรัตนาก็ครองรักกันในนครบาดาลคอยคุ้มครองแม่น้ำโขงและผู้ที่ศรัทธาในพญานาค เชื่อกันว่าในคืนวันออกพรรษาบั้งไฟพญานาคที่พวยพุ่งพุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงคือสัญญาณแห่งความสุขของพญานาคกันทราชและนางแก้วมณีรัตนาเป็นสัญลักษณ์ว่าแม้ความรักจะถูกขวางกั้นแต่แท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายความรักแท้ได้ ตำนานของเจ้าชายกันทราชและนางแก้วมณีรัตนายังคงถูกเล่าขานในหมู่ชาวบ้านริมฝั่งโขงจนถึงทุกวันนี้ผู้คนต่างเชื่อว่าพญานาคยังคงเฝ้าดูแลพวกเขาและหากใครมีจิตใจบริสุทธิ์เคารพต่อธรรมชาติและศรัทธาในพญานาคก็จะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากนครบาดาล แม้นานแค่ไหนสายน้ำโขงก็ยังคงไหลไม่ขาดสายเปรียบดั่งความรักอันเป็นนิรันดร์ ที่ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของผู้ศรัทธา แม้พญานาคกันทราชจะได้ครองรักกับนางแก้วมณีรัตนาแต่การเป็นพญานาคแห่งนครบาดาลมิใช่เรื่องง่ายพระองค์ยังต้องผ่านบททดสอบสุดท้ายเพื่อพิสูจน์ว่าพร้อมจะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์แห่งสายน้ำ พญานาคศรีสุโธนาคราชเรียกเจ้าชายกันทราชเข้าเฝ้าและตรัสว่า เจ้าละทิ้งความเป็นมนุษย์เพื่อธิดาของข้า แต่ยังมิใช่พญานาคที่แท้จริงหากเจ้าต้องการเป็นพญานาคที่สมบูรณ์ เจ้าต้องผ่านการทดสอบสามประการ เจ้าชายกันทราชต้องเดินทางไปยังบ่อวิญญาณลึก ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค และทำพิธีรับพลังแห่งจิตวิญญาณพญานาค เมื่อถึงที่หมายพระองค์ต้องเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองภาพอดีตผุดขึ้นมาให้เห็นบ้านเมืองของพระองค์ผู้คนที่พระองค์เคยปกป้องและพระราชบิดาที่พระองค์ละทิ้ง เสียงหนึ่งดังขึ้นในจิตใจ หากเจ้าปรารถนาจะอยู่ในนครบาดาลจงละทิ้งความอาลัยต่อโลกมนุษย์ให้หมดสิ้น เจ้าชายกันทราชนิ่งคิดครู่หนึ่งแล้วทรงกล่าวว่า ข้าไม่อาจละทิ้งอดีตได้ เพราะมันคือสิ่งที่หล่อหลอมตัวข้า แต่ข้าจะใช้ชีวิตใหม่นี้เพื่อปกป้องมนุษย์และพญานาคร่วมกัน ทันใดนั้นเงาของพระองค์ก็จางหายพลังของพญานาคเริ่มไหลเวียนเข้าสู่ร่างพระองค์ผ่านบททดสอบแรก เจ้าชายกันทราชต้องเรียนรู้วิธีควบคุมน้ำซึ่งเป็นพลังสำคัญของพญานาคพระองค์ต้องเดินทางไปยังบึงอัคคีวารีซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ผสมทั้งไฟและน้ำเข้าด้วยกัน ที่นั่นพระองค์พบพญานาคเฒ่าซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ฝึกฝนพลังแห่งสายน้ำพญานาคเฒ่าตรัสว่า หากเจ้าจะเป็นพญานาคที่แท้จริงจงควบคุมน้ำไม่ใช่เพียงใช้มัน แต่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับมัน พระองค์ฝึกฝนจนสามารถควบคุมกระแสน้ำได้อย่างสมบูรณ์สร้างสายน้ำที่ไหลเวียนดั่งมังกรและสามารถบังคับให้แม้แต่หยดน้ำหนึ่งเดียวลอยค้างอยู่ในอากาศได้ เมื่อผ่านบททดสอบนี้พระองค์เริ่มตระหนักว่าตนเองกำลังเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายแต่เป็นจิตวิญญาณด้วย บททดสอบสุดท้ายมาถึงเร็วกว่าที่คิดนครบาดาลถูกจู่โจมโดยศูนย์แห่งขุมนรกที่ต้องการทำลายเผ่าพันธุ์พญานาคพญานาคกันทราชนำทัพพญานาคออกต่อสู้ พระองค์ใช้พลังทั้งหมดที่ฝึกฝนมาต่อสู้กับอสูรน้ำที่แข็งแกร่งเกินกว่าพญานาคทั่วไป จะรับมือไหวพระองค์เรียกพลังจากสายสัมพันธ์แห่งความรักกับนางแก้วมณีรัตนาและใช้สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรึงอสูรไว้ก่อนที่พญานาคศรีสุโธนาคราชจะกำจัดมันไปตลอดกาล นครบาดาลได้รับการช่วยเหลือและพญานาคกันทราชก็ผ่านการทดสอบสุดท้าย พญานาคศรีสุโธนาคราชประกาศต่อเหล่าพญานาคทั้งมวลว่า จากนี้ไปพญานาคกันทราชมิใช่เพียงลูกเขยของข้า แต่เป็นรัชทายาทแห่งนครบาดาลผู้มีหน้าที่ปกป้องลุ่มน้ำโขงตลอดกาล ชาวพญานาคร่วมกันเปล่งเสียงถวายพระพรนางแก้วมณีรัตนาโผเข้ากอดพระสวามีและในที่สุดทั้งสองก็ได้ครองรักกันอย่างสมบูรณ์ จากวันนั้นเป็นต้นมาพญานาคกันทราชและนางแก้วมณีรัตนาเฝ้าดูแลลุ่มน้ำโขงไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายมารุกราน ในคืนวันออกพรรษาของทุกปีบั้งไฟพญานาคที่พวยพุ่งพุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่ไม่มีวันจางหายแต่ยังเป็นสัญญาณว่าพญานาคกันทราชยังคงปกปักรักษาผู้คนที่ศรัทธาต่อพระองค์ ตำนานนี้ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นว่าแม้ความรักจะถูกขวางกั้นแต่แท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายความรักแท้ได้และแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุปสรรคกลับกลายเป็นบทพิสูจน์ให้รักนั้นแข็งแกร่งขึ้น หลายร้อยปีผ่านไปนครบาดาลยังคงรุ่งเรืองใต้แม่น้ำโขงพญานาคกันทราช และนางแก้วมณีรัตนาครองราชย์อย่างสงบสุขเฝ้าดูแลลุ่มน้ำโขงและปกป้องผู้ศรัทธาทว่าความสงบสุขนั้นกลับถูกท้าทายอีกครั้งเมื่ออำนาจมืดที่ถูกขับไล่ไปในอดีตเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เงาแห่งอสูรน้ำวนซึ่งเป็นเศษเสี้ยวของอสูรแห่งขุมนรกที่เคยถูกปราบได้รวบรวมพลังมานับศตวรรษมันค่อยๆปล่อยพิษแห่งความมืดเข้าสู่สายน้ำโขงทำให้น้ำขุ่นหมูปลาเริ่มล้มตายและวิญญาณชั่วร้ายค่อยๆแทรกซึมเข้ามายังโลกมนุษย์ วันหนึ่งพญานาคกันทราสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่แผ่กระจายออกมาจากจุดลึกที่สุดของแม่น้ำโขงพระองค์ จึงเร่งนำกองทัพพญานาคไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงหลุมดำแห่งสูรพระองค์พบว่ามันกำลังตื่นขึ้นเสียงคำรามของมันดังกึกก้องไปทั่วนครบาดาล ข้าเคยถูกเจ้าขังไว้แต่ครั้งนี้ข้าจะทำลายทั้งนครบาดาลและลุ่มน้ำโขงให้สิ้น พญานาคกันทราชรู้ดีว่า หากปล่อยให้เงาแห่งอสูรน้ำวนออกมามันจะนำภัยพิบัติมาสู่ทั้งสองโลกพระองค์จึงประกาศต่อเหล่าพญานาคว่า เราจะไม่ยอมให้เงามืดนี้ทำลายบ้านของเรา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดพญานาคกันทราช ใช้พลังแห่งสายน้ำพิโรธโจมตีเงาแห่งอสูร แต่มันกลับกลืนกินน้ำและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนางแก้วมณีรัตนาเห็นเช่นนั้นก็รีบเข้าไปช่วยใช้พลังแห่งจันทราทิตย์ของตนปลดปล่อยแสงอันบริสุทธิ์เพื่อลบล้างพิษมืดของมัน ทว่าเงาแห่งอสูรนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะจัดการได้ด้วยพลังเพียงลำพัง เมื่อสถานการณ์เข้าตาจวนพญานาคกันทราชตัดสินใจใช้พลังเผ่าพันธุ์ขั้นสูงสุดของตนนั่นคือมหาเวทผนึกวิญญาณ ข้าจะสละตนเองเพื่อผนึกอสูรนี้ไว้ชั่วกันเป่าสาร นางแก้วมณีรัตนาตกใจนางพยายามห้ามพระองค์แต่พญานาคกันทราชเพียงยิ้มและกล่าวว่า เจ้าคือรักแท้ของข้าข้าไม่อาจปล่อยให้เจ้าหรือผู้ใดต้องรับเคราะห์นี้ พญานาคกันทราชร่ายเวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์พลังของพระองค์โอบล้อมเงาแห่งอสูรน้ำวนและค่อยๆกลืนมันไปพร้อมกับร่างของพระองค์ สายน้ำโขงปั่นป่วนราวกับโศกเศร้าพญานาคทั้งนคร ร่ำให้กับการจากไปของกษัตริย์ผู้เสียสละ นางแก้วมณีรัตนาแทบขาดใจนางเฝ้ารอคอย ให้พระองค์กลับมาแม้รู้ดีว่ามันอาจเป็นไปไม่ได้ เวลาผ่านไปหลายพันปีตำนานของพญานาคกันทราชยังคงถูกเล่าขานชาวบ้านเชื่อกันว่า ในวันออกพรรษาของทุกปีบั้งไฟพญานาคที่พวยพุ่งพุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เป็นสัญญาณแห่งความรักและคำมั่นสัญญาของพญานาคกันทราชต่อคู่ครองของพระองค์ ว่าสักวันหนึ่ง พระองค์จะกลับมา
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ